เอาเฮ็ดอีหยังบัดนี้
อหย่าง
ฮะ
ว้ายสิเอาทุเรียนฝากน้องนี่ละ
ทุเรียน
เออ
ทุเรียนนี่หยัง
เอาทุเรียนพันธุ์ใหม่เอาค่อยปลูกไว้เห็นว่าคนน่ะลูกดกนี่
โอ้
ผู้ใดอยากได้หมากทุเรียนติดต่อบ่าวเป่าเดี๋ยวสิเอาไปรับมอบได้บ้านพี่น้อง
ตายแล้ว จี บ่รับมอบส่งมอบบ่
รับมอบ เอาล่ะบ่มีหยังก็ให้เอาทุเรียนหน่อย
โอ้
เออ
ยเป็นจังไดล่ะเหลียว เดินทางมาจากสารคามเพื่อมาเอาทุเรียนอยู่ยโส
เป็นไง เอาทุเรียน
บักทุเรียนบ้านนี้เป็นแต่ยางหลายแท้
สายพันธุ์ใหม่
โอ้
ฮะ
สายพันธุ์ใหม่
ย
บ่
ติดมือบอกเลยเออ
เออ มัน เวลาเขาแก่นี่อย่าเอามือมาเป่าเด้อขันมือมาเป่านี่เบิดมือได้ให้เขาตังค์เลยนี่
อืม
ตัวต้องเอาน้ำมันทาลูบลูบทำไมกับลูบมีดพร้อมนี้คันมาลูบมีดนี่เกิดปัญหาอีกติดมีดดีวะเนี่ย
เออ เออ เออ
พันธุ์ไหนพันธุ์พันธุ์พื้นเมืองบ่
เออ
พันธุ์พื้นเมืองพันธุ์พื้นเมืองพันธุ์พื้นเมือง
มาโอ
เออ
เอ้ยว่ะ
้ยนาย
เป็นไหน
อิหยัง
อันน้องชายบะสาวนนท์
เออ รอ
รอบ่
รออยู่แล้ว
รอเนี่ย
มันรออยู่แล้วเออ
เออ
สวดสวดสวด
ว้ายสวนยังไง
สวด
โสดพร้อม
มาเป็นว่าได้
เอา บ่
พี่น้องไผ่แล้วว่าได้ได้
บัตรทา บัตรทาพี่น้อง FC ที่เป็นผู้สาวเออ
เป็นหยัง
ผู้สาวซ้ำหน่อยสาวซ้ำใหญ่สาวรุ่นกลางรุ่นใหญ่รุ่นรุ่นเด้อก็ได้บ่ได้เกียง
เออโอ้ รถเดิน
เออเมียยก
มันไปยังไง
เมียยกเมียยกคือกันครับพระเอกลิเกนี่นะเออติดติดตามเบ้าหลิวในทางไหนเบ้าหลิว
ตี บ่เออ
ไอ้ติดตามดิ
เออ
บ่รู้
ติดตามในทางอยามาเออใจหมอหนึ่งนะ
โอ้ย นาย
ติดตามเฟซบุ๊กเอาเอาเฟซบุ๊กก็ได้เอาเอาเฟซบุ๊กก็ได้
เฟซบุ๊ก
เออซื้ออย่างเนอกบ้านเนี่ย
สุนิติเดี๋ยวคืนให้โอ้ย
เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวสาวนุ่นจะคืนให้สุนิติติ๊กตอกมีบ่ติ๊กตอกสุนิติคือกันอยู่บ่
เออเอาเดี๋ยวคืนให้เออเออเออ เออเดี๋ยวคืนให้เบิร์ดเดี๋ยวคืนให้เบิร์ดเออ
บ่เออฝากกันเด้อพี่น้อง
น้องซ้ายแต่แท้ๆนะคะพี่น้องคะ
บัดบัดท่าได้ไปเป็นพระเอกหมอลำเออใครบ่บ่บ่เอาเดินแบบกันรับเพื่อน
บ่เอากระซิบว่าว่าไปเดินแบบเนี่ย ว่า
บัดท่าอันคณะหมอลำยังไงฮะเพิ่นอยากได้พระเอกนะครับเด้อเอาไปปั้นเอาน้ำเสียงอาจที่พระท่านได้ดีเอาไปส่งเสียงบอก
เออ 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 บอแล้วโชว์
บ่
ก็ได้
จะโชว์จะอัน
บ่บ่กูสิกูสิไปขายบักทุเรียนก่อนนี่
บทเพลงมาได้ติ เอาเอาเอาอุ้ย
เอา
กูสิไปขายทุเรียนก่อน
เอาถุงไปใส่เอาไอ้เป๋ามาเอาถุงไปใส่
เออ
อุ้ยไปไปเอาไปใส่ได้หยังดอกโอ
เอา ฝากไว้ครับผม อ่าสุดท้าย้นี่ฝากพี่น้องก็ได้กดแชร์กด subscribe ครับผมเป็นกำลังใจช่องบ้าวเป่าสาวนุ่นนำสิ่งโอ้ตาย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 
อ่ะ โอ้ ย
เออ
น้ำปากมือ
น้ำปักเมื่อ
โอ้
ทุเรียนน้ำ
ย
เป็นกำลังใจช่องบ้าวเป่าสาวนุ่นนำ
ปากมือ
เออเอาเอาโอเค
สิ่งครับผมผู้ใดอยากติดตามบ้าวหลิวกาดสุนิติเดี๋ยวสาวนุ่นสิขึ้นให้ทั้งลาง
เออเออเออ
นะครับผมเอาสำหรับมือนี้อำนาจพาจากพี่น้องไว้เพียงซ้ำนี้ครับพบพอกันไหมในอีพีหนา
เออ จ้ะ
ว่าบ้าวเป่าเฮ็ดจังไดว่าจะเอาของต้นว่าจะเอาหลายกว่านี้นะพี่น้อง อันนี้เพิ่นจะไปเฮ็ดคาเฟ่หลังกัน
เออ เออคาเฟ่
ห้านดื่มดิ่งเพิ่นเออ
เออ
เอา
สำนีละ
เอาลาพาจากไปเพียงเท่านี้ครับพอกับไม่พีนาครับผมสำหรับมื้อนี้ก้าวเข้ามาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ